สวัสดีทุกท่านนะครับ ขณะนี้ก็อยู่ในคลิป League of Legends นะครับ ซึ่งผมก็มาเล่นเป็น Wukong นะคลิปนี้สำหรับ rune ที่ผมมาก็จะเป็น Conqueror นะครับผม เอา blue เสร็จแล้วไปเอากบกัน เอากบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอาหมากันนะทีเนี้ย เฮ้ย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 มาทำไม <laughs> จะมาเวทอ่ะ ไม่ได้หรอก เอาละเอาเลสเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน พุ่งใส่แยกล่างฟาดนี่ <laughs> ให้ไปเลนกลางดีกว่า เอาละยาสุโอะเรากำลังจะไปช่วยนายแล้วนะ ไม่นายอย่าหลับสิโอเค เอา พุ่งใส่แยกล่าง แยกล่างแล้วก็ฟาด ตีตีนี่ได้ไหมทันไหมอุ้ยรอด <laughs> เฮ้ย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 เดี๋ยวเรากำลังไปทุกคนผมกำลังไปครับ พุ่งครับพุ่งพุ่งแยกล่างแยกล่างแล้วฟาดนี่ แยกล่างแล้วฟาดอ้าวเวน นี่ฟาดเกือบตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย <laughs> รอดอยู่เว้ย เฮ้ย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 น่าสนใจ ไม่ไม่ ไม่ไม่ โอ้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  ไม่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  อุ้ยอุ้ยพลาดพลาดน่าจะกลับอ่ะเมื่อกี้ขอโทษ ไปดูเลสมันดี เมื่อกี้มันฆ่าเราเราต้องฆ่ามันคืนนะ ไม่มีอะไรมาก ฮึบฮึบฮึบ ขโมยเลสครับขโมยเลสขโมยเลสครับขโมยเลส <laughs> เฮ้ยได้ยาสุโอะนายต้องตายแล้วแหละยาสุโอะ ยาสุโอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบได้ครับอุ้ยแฟดเลยเว้ย เอาล่ะจังหวะนี้นะ แยกล่างแล้วก็หมุนครับแยกล่างแล้วก็หมุนครับหมุนแล้วก็พุ่งเข้าแล้วฟาดครับผมแล้วก็หมุนอีกรอบครับ <laughs> เฮ้ยนี่น่าสนใจนี่น่าสนใจ <laughs> เฮ้ยด้านล่างด้านล่างยิงมันนั่นแหละหิ้วหิ้วหิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไปทันไหมเนี่ยเฮ้ยไม่กลับด้วยไม่กลับด้วย เฮ้ย โอ้โหไม่ได้อ่ะ damage ไม่พอ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้แยกล่างแล้วก็กดอันติหมุน ช่วยเพื่อน เออ นั่นแหละ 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 ดีฟาดสิฟาดสิ โอ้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 ไม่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  ไม่ไม่ <laughs> มาขโมยเลสมันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้เลสครับ อุ๊บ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  ulti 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 หมุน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออนั่นแหละนั่นแหละ triple kill ครับผม เฮ้ย Unstoppable เฉยเลย <laughs> ว่าจะมาช่วยเพื่อนเฉยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนบวกกัน มาช่วยมังกรก่อนเร็ว ได้มังกรแล้ว ต่อไปมันต่อ เฮ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจลัด แยกล่างพุ่งพุ่งพุ่งฟาด <laughs> ทีนี้ต่อมาอ้อมอ้อมนิดนึงอ้อมนิดนึง อ้อมนิดนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ฟาดหมุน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  แยกล่างแยกล่าง ฟาด <laughs> ออกมา Summoner Rift Rift ตีป้อมมัน หัวโขก เออนั่นแหละ นายจะต้องตายแล้วล่ะนายจะต้องตายแล้วล่ะหมุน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 ฟาดฟาดแล้วก็หมุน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 แล้วก็แฟดแฟด แฟด พุ่งใส่แยกล่างแยกล่างแยกล่างแล้วก็วิ่งวิ่ง <laughs> น่าจะกลับบ้านนะจริง เฮ้ยเฮ้ยหมุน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  อ่ะฟาดฟาดหมุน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  หมุนพุ่ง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  หลับไปหนึ่งคนหลับแล้ว พุ่ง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 เออ อ้าวอ้าว อ้าวมีคนมาหาเรื่อง อ้าวมีคนมาหาเรื่องอะมีคนมาหาเรื่องอะ อุ้ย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  แรงจังเลยเว้ย โอ้ยไม่มีวอต เอา โอ้คนแรง โซอี้อ่ะแรงมากเลย ทุบมันทุบมัน กลับก็ได้ อ๋อ โอ้ยพี่เอ้ย อ่ะกำลังไปกำลังไปอันตีพร้อมอันตีพร้อม อันตีพร้อม อันตีพร้อม double kill เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย killing spree ฟาด ไม่เพื่อนร่วมทีมไม่นายจะต้องไม่เป็นไร เรากำลังหมุนให้นายอยู่ หมุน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  โอ้ย ตายแล้ว เอ้ยไปไหนไปไหนทาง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 นี้ทางนี้ <laughs> มันพุ่งใส่ร่างปลอมเดี๋ยวไปช่วยบาดก่อน เอ้ยเฮ้ยกำลังไปกำลังไปอ่ะไม่ต้องช่วยละ สุดยอด อู้ ก็แรงใช้ได้อยู่ อู้หลบหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ยหน้าเปิดหน้าเปิด อ่ะมาดิมาดิ เออนั่นแหละ นั่นแหละ เอ้ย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  คุ้มไหมเนี่ยอันตีเนี่ย ถอยออกมาถอยออกมา เออไม่ อุ้ยอุ้ยโลโลโล อะไรเนี่ยมาตายไฟสุดท้าย <laughs> น่าจะชนะละ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ